ท่านโทษชื่ออะไรนะ
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์นะครับคุณนนท์นี่ เป็นคนที่หน้าตาดีเหมือนกันนะคุณรู้ตัวไหมคุณรู้ตัวว่าคุณหน้าตาดีแล้วเมื่อไหร่คุณจะเล่นหนังครับ
รู้ครับ ก็
นะ
เดี๋ยวรอโอกาสกัน
เดี๋ยวรอโอกาสก่อนนะครับตอนนี้ยืนอยู่นี่รู้สึกสบายดีไหมครับ
ครับ สบายดีครับ
สบายดีนะครับหลับครับปิดตาเรารู้สึกสงบลงจิตใจของเราสงบลงโล่งว่างสบายจิตใจของเราปลอดโปร่งโล่งว่างสบายเรารู้สึกอึดอัดเหลือเกินอึดอัดเหลือเกินเราอยากที่จะทำให้ร่างกายสบายมากขึ้นสิ่งที่เรามีอยู่ในมือเราปลดออกมาครับปลดออกมาปลดออกมาแกะออกมาแกะออกมาเลยครับแกะออกมาแกะออกมาแกะออกมาเราแกะแล้วเราจะรู้สึกสบายแกะแล้วจะรู้สึกสบายรีบแกะเร็วแกะแล้วจะยิ่งรู้สึกสบายแกะแล้วจะรู้สึกสบายมากขึ้นทุกวันทุกวันดีมากครับยืนอยู่อย่างนี้ครับยิ่งยืนอยู่ยิ่งสบายยิ่งยืนอยู่ยิ่งสบายยิ่งยืนอยู่ยิ่งสบายแต่มันรู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้อึดอัดยังไงไม่รู้ในกระเป๋ามีอะไรหยิบออกมามันอึดอัดเหลือเกินอึดอัดอึดอัดมากอึดอัดมากหยิบออกมาหยิบออกมามีอะไรอยู่ในกระเป๋าหยิบออกมาดีดีหยิบออกมาอีกครับหยิบแล้วรู้สึกสบายมากหยิบแล้วรู้สึกสบายมากหยิบแล้วรู้สึกสบายนี่นี่นี่อันนี้อึดอัดเหลือเกินอึดอัดมากหยิบออกมาหยิบออกมาอ้าวดีดีอึดอัดมากเหลือเกินอึดอัดมากเลยหยิบออกมาแล้วรู้สึกสบายตอนนี้ร่างกายเราโล่งแล้วโล่งสบายอยากอยู่อย่างนี้นานๆโล่งสบายอยากอยู่อย่างนี้นานๆนานๆนานๆลืมตา อ้าวรู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้นี้
รู้สึกสบายครับรู้สึกเบาๆครับ
รู้สึกสบาย ดีมากดีมากนะครับใช้ได้เลย
ดร.ภาคินได้ทดลองการสะกดจิตเพื่อปลดทรัพย์ในตัวของทีมงานเราแล้ว ถึงตาคุณมดดำบ้าง ดร.ภาคินจะสะกดจิตเธอได้หรือไม่
มดดำเรายืนอยู่ตรงนี้นี่มีแต่แสงเยอะมากเลยร้อนไหมฮะ
ร้อน
รู้สึกร้อนมากเลยใช่ไหมเวลาเราร้อนนี่เราก็อึดอัดหงุดหงิดเราก็อยากรำคาญเราก็อยากจะปลดนั่นปลดนี่ออกมาไอ้เนี่ยรำคาญจังเลยครับปลดออกมาแกะออกมาอยู่กับเราแล้วรำคาญมากเลยมันร้อนนะปลดแล้วรู้สึกสบายขึ้นไหมครับเอาออกมาแล้วรู้สึกสบายขึ้นไหมรู้สึกสบายขึ้นใช่ไหมอ้าวดีแล้วแกะออกมาเลยสบายสบายเราจะได้รู้สึกสบายขึ้นนะครับสบายสบายฉันทำแล้วสบายฉันทำแล้วสบายฉันทำแล้วสบายบอกกับตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบอกกับตัวเองไปเรื่อยๆหลับ
ร้อน
ปล่อยใจโล่งว่างสบายยืนอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆครับรู้สึกสบายเหลือเกินรู้สึกสบายเหลือเกินยืนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นับ1 ถึง 3เราลืมตาขึ้นครับ1 2 3ลืมตา รู้สึกสบายไหมครับ
สบายค่ะ
สบายมากเลยเมื่อกี้ยืนอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันนานไหมครับ
นานค่ะ
นานใช่ไหมนานแล้วทำไมไม่ลืมตา
มันรู้สึกสบายเหมือนเรา สบายสบายไม่มีอะไรเลยค่ะ
อยากจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
สบายเนื้อสบายตัวพร้อมจะกลับบ้านไปแล้วยังครับ
พร้อมค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาไม่มีสิ่งของอะไรทิ้งไว้ที่นี่
ค่ะ ไม่มี
ใช่ไหมครับอ้าวดีมากครับนี่นะฮะ นี่ครับ เชิญครับผมมีของขวัญให้ นะฮะเป็นของที่เอาไว้ ขอบคุณนะครับเนื่องจากเราได้เจอกันในวันนี้เรียบร้อยนะ หมดแล้วนะ โอเค
ยังค่ะ
ยังขาดอ้าวยังขาดเหรอมีเหรอ
มีแม่มันหายไปอะค่ะ
มันหายไปนะครับอ้าวนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
และก็อันนี้ นะฮะ
ขอบคุณค่ะ ก็รู้สึกว่าอาจารย์จะต้องสะกดจิตเรานะคะเราก็พยายามต้านนะคะเพราะว่าด้วยหนึ่งระแวงอยู่แล้วว่าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เคยสูญเสียไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามต้านนะแต่ว่าต้านไม่ได้ค่ะ มันเหมือนมีคำสั่ง มันฝังอยู่อะฝังกับเราเลยว่าเราจะต้องทำตามเขาตามเขาตามเขาอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่เราพยายามต้านแล้วเพราะว่าระแวงอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
แล้วมารู้อีกทีตอนไหนครับที่พวกเครื่องประดับเราหายไปแล้ว
อาจารย์ควักมาให้ดูค่ะ ทึ่งค่ะทึ่ง
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไม่ทราบว่าดร.ภาคินจะมีวิธีแนะนำหรือว่าจะแนะนำอย่างไรครับเพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวเองได้จากพวก18มงกุฎที่ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนเลยมาซื้อของขายของชวนเราคุยนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วเราก็จะหยิบของมีค่าของเราให้กับเขาไปมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ฮะลำดับแรกนะครับใครก็ตามที่เข้าถึงตัวเรา
ฮะ
นะฮะแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเนี่ย
ครับ
ถอยออกมาก่อนครับตั้งสติรวบรวมจิตใจให้ดี
อืม อืม
นะครับข้อที่สองเนี่ยเขาพูดอะไรก็ตามถ้าฟังดูแปลกๆให้คิดซะก่อน
ครับ
นะฮะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันจริงไหม
ครับ
มันถูกต้องเหมาะสมไหมแล้วก็อย่าหลงคือในบางรายนะฮะไม่ใช่เจาะจงที่คุณมดดำในบางรายเนี่ยไปหลงกับว่าโอเคมีทองให้มีโชคดีให้
ครับ ครับ อืม
มีอะไรที่มีคุณค่าสูงๆมีเงินทองแพงๆให้อะไรแบบนี้คนนั้น
ไม่ใช่ไปคิดตามเคลิ้มตามไม่ได้
ใช่ถูกต้องอันนั้นก็เป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่ง
นะครับ ครับ
นะครับเมื่อเราป้องกันตัวได้แบบนี้แล้วเนี่ยไม่มีใครทำอะไรเราได้แน่นอน
นั่นก็หมายความว่าอย่างที่ดร.บอกนะครับสิ่งที่แนะนำก็คือว่าเราควรจะพูดตัดบทเลยหรือทำเป็นไม่สนใจและต้องคิดในมุมของเราเองนะครับอย่าไปคิดคล้อยตามไปกับคำแนะนำหรือคำพูดของเขาเด็ดขาดเท่านี้ก็จะทำให้พวกเรานั้น ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวก18มงกุฎได้แล้วครับวันนี้นะครับทางรายการของเราต้องขอขอบคุณดร.ภาคินจากชมรมนักสะกดจิตแห่งประเทศไทยอย่างมากเลยนะครับที่มาบอกว่าไขข้อสงสัยและค้นหาคำตอบร่วมกับเราเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทางรายการเราแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอขอบคุณพี่มดดำด้วยนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์ให้กับแฟนๆรายการของเราที่เหลือได้ชมกันด้วยขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วการสะกดจิตมีประโยชน์
ท้ายนี้ดร. ภาคินจะสะกดจิตเพื่อเสริมพลังให้กับคุณมดดำครับ
มีผลดีมากกว่าที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ นะครับทำให้คนคลายเครียดทำให้คนมีจิตใจมั่นคงมากขึ้นทำให้คน
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นคนใจเย็น
ค่ะ
ทำให้คนสามารถลดน้ำหนักได้ควบคุมน้ำหนักตัวเองได้และควบคุมการกินทำให้คนเลิกบุหรี่ได้เพื่อแก้ปัญหาสภาวะจิตของคนเมื่อได้รับคำสั่งด้านร้ายผมก็ให้คำสั่งด้านดีได้นับจากวันนี้ครับปล่อยใจโล่งว่างสบายปิดตานับจากวันนี้เป็นต้นไปฉันมีสติ
ค่ะ
มั่นคงอยู่กับตัวเองเสมอเสมอตลอดเวลาฉันสามารถต่อสู้ต่อต้านกับสิ่งที่มากดดันและจะทำร้ายฉันได้อย่างง่ายดายฉันมีจิตใจมั่นคงและเข้มแข็งมากขึ้นทุกวันทุกวันสามารถต่อสู้ต่อต้านสิ่งที่จะทำร้ายฉันได้อย่างง่ายดายลืมตามากขึ้นครับ ดีครับแล้วคุณมดดำก็จะ เป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอน
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ